อ้าวมาละ เสียงแล้วแต่อารมณ์มันครับ มันมาละ เสียงมาละ โอเค อะไรเนี่ย โอเคครับ โปรแกรมครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับ part 2ครับ โอเค เรามาเริ่มกันครับ จะดูหรือเปล่า ดูหรือเปล่า ดูหรือเปล่า ไม่ดูครับ ไม่ดูเรากดข้ามไปเลย Toriko Gourmet Survival สิ นะครับ พี่สตาร์ทกด J ไป นะครับ ลืมไปฮะ เรา save ไว้ เรามาโหลดเกมครับ เรากด Escape แล้วกลับมาโหลดเกมตัวนี้ มันจะกลับมาหน้านี้ครับ โอเค 150 อุ้ย ไม่ใช่ โอเคครับ เราไปเลย เมื่อกี้ผมไปศึกษามาแล้วว่าเกมเนี้ยมัน เอ้ย ด่านต่อไปนี้มันให้ทำยังไง
ลำพัดวีวีเลย
ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไอตัวเนี้ย ปล่อยมันครับ เสียเวลาเรา โอเค ปล่อยแม่งคุยไปครับ น่าจะให้ไอตัวนี้นะ จะไม่ผิดนะครับ น่าจะให้เก็บไอตัวนี้นะ อุ้ยอุ้ยระวัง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  โอเคครับ ให้เก็บไอตัวนี้ครับ
เติมแล้วเป็นยังไงน้ำมันยังเนี่ย
เย้ยสัตว์ นี่ เก็บ เก็บ ปล่อยแม่งครับ
ตัวซาแลนปวดปวด
โอเคครับ กลับมาครับ เมื่อกี้มันภาพมันกระตุกครับ ไม่เป็นไร กลับมา เก็บเนื้อครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมคิดว่าเราน่าจะไปปิดเสียงมันดีกว่านะ ผมไม่ใช่แผนควบคุมด้วย ค่าต่างๆ เสียงของมันเนี่ย ต่ำ ปรับความเร็วต่ำไปเลย เฮ้ย มันต่ำจริงเหรอวะ เสียงทำไมมันเหมือนเดิมวะ สามเหลี่ยมเว้ยมัน knocking ครับ ขึ้นสามเหลี่ยมเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนกับการ knocking ครับ ถ้าโยนโดนเนี่ยคือเราได้เลยเนี่ย โอเค ผมรู้สึกเก็บวันนี้เราน่าจะผ่านแล้วล่ะ โอเค กลับไปเลย นี่อะไรเนี่ย ทานตะวัน เกตลิง เก็บ ไม่ทางนี้หรือเปล่าวะ อ๋อไอสัตว์หลงทางแล้วกู ทางนี้อ่ะ นี่ อย่า ไม่เล่นด้วย โอเคครับ เต็มทางเท้า กลับบ้านกัน เบคอน บานาน่า เบคอน แน่ โอเคครับ เนี่ย โอเค ถอย กลับไป โอเค เราก็จะผ่านภารกิจครับ นะครับ แล้วอีเสียงเนี่ยมัน ความหน่วงของเสียงต่ำ โอเค ปรับเป็นปิดเลยดีกว่า อย่าครับ กด J โอเค มาดูครับ ด่านต่อไปครับ อุ้ย อย่าเพิ่งกลับก่อน กลับ เรามาดูนี่ฮะ ฟูลคอร์สได้ไหมหรือยัง น่า ได้แล้วนะครับ นี่ อะไรผมมาสื่อทำให้ อันนี้ก็ได้ โอเคครับ ดูอันนี้ครับ อันนี้ผมรู้สึกก็ทำให้เพิ่มพลังครับ กลับไป มาดูนี่ครับ แล้วเราเอาฟูลคอร์สได้ครับนี่ เอามา
ไม่เป็นไรเขายังอยู่ที่หนึ่ง เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
สี่เหลี่ยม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 แล้วก็สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม4ครั้ง โอเคมาดูครับด่านต่อไป โอเค ภารกิจนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะให้ไปเก็บ อีดอกน่ะไงครับ อีดอกไม้ที่ผมบอกว่า part แรกอะไม่ต้องมาสนใจมันนั่นเองครับ เนี่ยครับ คนละพืชครับไม่ใช่สมุนไพรเนี่ยผมมาเสือกเก็บให้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ นะครับไปดูครับ มานี่ครับอีดอกเนี่ย เก็บครับ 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 เราจับเหวี่ยงเลย นี่ ก็จะได้นี่อุ้ยโดดแล้วต่อยครับ โดดแล้วต่อย อุ้ยอุ้ย โดดแล้วต่อยต่อยต่อย แล้วก็ต่อยแน่ได้อะไรไม่ได้อะไรช่างแม่งครับหลบไปเถอะ โอเคมันจะเกิดอยู่อีกตรงส่วนหนึ่งนะครับ ตรงสวนข้างล่างครับ โอเค นี่ครับมีอีก4ดอกอีก2ดอกเราไปเก็บตรงโน้น นะครับ เก็บไป2ดอกเราไปเก็บอีกข้างหน้าครับ โอเค เนื้อโอ้ยตัวอะไรไม่รู้ครับอะไรเนี่ย กล้วยอิสบาระหึม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมไปดูไอ้นั่นนะครับมันเหมือนจะมี ไอ้การใช้หมัดตะปูเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ใช้ไงของมันวะ ใช้ไงวะ ใช้ไงของมันวะ หมัดตะปูอะใช้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมัดตะปูมันใช้ไงของมันวะ ไปเลยสัตว์ สามเหลี่ยมเมื่อกี้เห็นหัว เข้าไปที่หัวมัน ไปไหน มาตะปูมันใช้ไงของมันวะ โอ้ เฮ้ย ได้เลี้ยว ได้เลี้ยว ทำไงได้เลี้ยว เออว่ะ เออว่ะ ได้แล้วว่ะ โอเคครับ กดไปกดมามันก็ได้ครับ แน่ครับ เหมือนจะเป็นตัว J กับตัว R นะครับ ที่ผมปรับไว้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ตัว J กับ R O สามเหลี่ยมครับ ใช้ทำให้ตาย มาดูกันนะ พืชตรงนี้จะมีหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีครับ สงสัยเราต้องไปอีก ไปข้างหน้าอีกครับ เหมือนจะไม่มีนะ อ๋อ ไม่มีจริงๆด้วยวะ หรือว่าเราต้องกลับไป อ้าว กลับมาตรงเดิมได้ไงวะเนี่ย อ้าว ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ชิบหายครับ โอเค เดี๋ยว <laughs> ผมกลับ เอาละ หลังจากที่ดันด้นหามาตั้งนานผมก็เห็นแล้วนะครับ เพราะว่า จมูกของคมมะเสือนี่ดีซะเหลือเกิน เฮ้ย แอปเปิลอะไรเนี่ย เก็บเลย นะครับ อะไรไม่รู้ โอเค ที่ไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาตรงนี้ครับ กลับไป ขอตุ๋ยสักครั้งหนึ่งเถอะนะ มา เพื่อนยาก มา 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 ใช้ไปเลยครับ มาตะปู2ดอก ตุ้มตุ้ม ตายครับ เก็บดีครับ โอเค กระเทียมนี่ผมไปดูเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเก็บได้ครับ หลังจากที่ part แรกผมบอกว่ามันเก็บไม่ได้ มันไม่มีวิธีเก็บ อันนี้จริงมันมีวิธีครับ ก็แค่มัน ต้องเก็บยากครับ ต้องต่อยมัน10ครั้งครับ เดี๋ยวเก็บ banana bacon บอลเนี่ย ไม่รู้อะชื่ออะไร ผมเรียกแม่ง banana bacon ไอ้กะหล่ำโสม เดาเอาสีมันดำ ชื่อเชี่ยอะไรไม่รู้อะตอนนี้รีบกลับไปก่อนครับ อ้าว โอ้ย ว่าอยู่ทำไมแม่งกลับไม่ได้ตีตั้งนาน โอเค กลับไป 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 กลับมาแล้วครับ ด่านสุดท้ายเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ผมดูมาเนี่ย เขาบอกว่าต้องไปตีไอตัวเสือโคร่งไง นี่ครับ ตัวที่ผมดูมาครับ The Jet Dragon TV ครับ กดติดตามโชว์เลย โอเคครับ พี่เขาเล่นนี่สุดยอดจริงๆเลย น่าจะมี3 part <laughs> อย่าบอกนะว่ามึงจบแค่3 part ไม่เอานะ โอเคครับ เรามาลุยกัน part สุดท้ายเลยนะครับ น่าจะ part สุดท้ายหรือเปล่าวันนี้ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ คงไม่ใช่เนื้อไอ้พวกเนี้ย ผมว่านะ อียะอียะ เก็บดิโคมัสึคุง เอาไอตัวนั้นเริ่มหายไปแล้วครับ ไม่มีครับ อ๋อ มันมาอยู่ทางนี้นี่เอง ลืมไป ไปมันครับ น็อกกิ้งนี่คือมันจะจัดการแค่นัดนั้นนัดครั้งเดียวเลย เป็นการน็อกกิ้งชั้นดีเลยล่ะ นะครับ ไม่ฟังครับ Dungeon Master ไม่ต้องไปฟังครับ เราใช้การศึกษามาล่วงหน้าก่อน โอเค มันอาจจะให้เราตุยไอ้นี่ก็ได้ ครับ เราต้องตุยมันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เก็บครับ เก็บดูดิ ใช่หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ สงสัยเราต้องไปฆ่าไอ้เสือโคร่งนั่นแน่นอนเลย วิสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเจ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้มาเก็บไอ้นี่นะครับ มันให้เราเก็บอะไรวะ ฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ ไอเสือ แกมาอยู่อะไรตรงนี้ ไอเสือ แกต้องไปเก็บมัน อย่าให้มันพลาดแม้แต่ตัวเดียว เก็บมันเลยเหรอ ตกลงจะให้เก็บมันหรือมาเก็บเสือ กดสามเหลี่ยมฮะเพื่อ knocking ครับ ไดกินมาสเตอร์บอกกดสามเหลี่ยมเพื่อ knocking โอเค เราก็อย่ารีรอเลยครับ เรารีบกด enter ไปเถอะ โอเค ถ้ามันสูงเนี่ย พี่เขาบอกเมื่อกี้นะว่า ให้เรากระโดดแล้วก็จับต่อยมันซะ กระโดดแล้วกดต่อยครับ กระโดดแล้ว knocking ครับ กระโดดแล้วน็อกกิ๊ก เหวี่ยงมั่งไอ้สัตว์เอ้ย ต่อยมันครับ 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 ดูขามันดิ ต่อยไข่แม่งไอ้สัตว์เอ้ย หมัดตะปูไป 2-3 ดอกรวดครับ ตายครับผม ตัวอย่างใหญ่เนื้อแค่นี้ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับ คุรินพันชี เฮือกตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้อยครับ เก็บไปโคมัสึ เก็บดิ ไม่เก็บกูเก็บครับ โอเค ครบแล้ว จากนั้นเราก็กลับไปครับ กลับบ้าน ลงทางลัดเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องลงตามนี้ด้วย โอเค หลังจากนี้คือการเดินกลับครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตวิธีการเก็บกระเทียมก่อนก็ได้ เรามาเก็บกระเทียมกันครับ นี่ครับ เหวี่ยงใส่มันครับ 1 2 3 นะครับ หรือว่ากดตัวนี้ครับ เนี่ย 4 5 โอ้ยโอ้ย 6 7 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เก็บแม่งแล้วครับ มันเก็บยากครับ มันต้องต่อยอย่างเงี้ย 10 ครั้ง โอเค เรากลับบ้านกัน หลังจากนี้นะครับ เขาก็จะมีที่อยู่ให้เราใหม่นะครับ เห็นเขาพูดว่าอย่างนั้นนะ
เยี่ยมตัวระวังติด
โอเค ไม่ต้องไปสนใจเสียงอะไรนะ
ตายพร้อมกันเพราะเรา
โอเคครับ เรากลับมาบ้านแล้วครับ เสียงดังมากผมไม่ชอบตรงนี้แหละ โอเค มาลุยกันต่อ งานต่อไป นี่ EX ครับ เราไปหาที่อยู่ใหม่ เนี่ยครับ เดินตามลูกศรไปครับ มา เนี่ย เห็นที่อยู่ใหม่ของเราหรือเปล่าครับ ตรงมุมล่างขวาเนี่ย มันจะมีไอ้สีขาวให้นะ เป็นแมปให้ครับ ไปดูตรงนั้นครับ เราจะเดินไป ไอ้ตรงจุดเชื่อมสีขาวเนี่ย เขาบอกว่ามันมีตรงที่ทางลงนะ นี่ เรามา สองตัวนี้ผมไม่ฆ่ามันครับ เพราะว่าขี้เกียจครับ มันนานนาน น่าเบื่อในการทำครับ โอเค ไม่ต้องไปสนใจครับ เสียงหาเหวอะไรช่างมันครับ เฮ้ย เดี๋ยว เก็บแอปเปิลครับ เกาลัดทอร์นาโดครับ จับแล้วโยน นี่ เก็บครับ นี่ เก็บ ระเบิดเกาลัด โคมัตสึ มึงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มาดิพี่ โอเค เข้าไปครับ โอเคครับ โอเคครับ เข้าไปครับ นี่ครับ บ่อน้ำพุร้อน ทอร์นาโดโซโล่ นี่ครับ สุดยอดครับ เกาะเล็กๆครับ แต่ว่ามันใหญ่มาก โอเคผ่านครับผม นะฮะ นะฮะ โอเค อันนี้คือตัวใหม่อะ โอ้โห เยี่ยมว่ะ มีตัวใหม่ให้เล่นด้วยครับ มีสัตว์คู่ใจให้เลือก เฮ้ย เยี่ยมว่ะ เฮ้ย จำ โอเคครับ เราก่อนเราก็ต้องมาบันทึกเกมไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะสวยครับ อันนี้คือบ้านเรา เราไม่มีอาหารอะไรให้กินเลยเหรอ ซูซี่ ลูคี้ โอ้ โอเคเลย มีอะไรมาเล่นกับฉันไหม มาเล่นกับฉัน มาเล่นกันเถอะ เวล6ครับ เราเลเวล1ครับ ไม่รู้ว่ามันจะเก็บเวลยังไงนะฮะ เราทำ quest หาวัตถุดิบอยู่ครับ มันก็เลยยุ่งยากต่อการทำไอ้นี่ครับ จับเหวี่ยงแม่งครับ หมัดตะปู3ดอกด้วยครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่โดนแม่งไม่ลุกครับ ไม่เป็นไรครับ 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 ไม่ได้กลัวครับเนี่ย เราจะมาตุยครับ นี่ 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 นี่ตาย อันนี้เราต้องเก็บเองแล้วล่ะ เพราะว่า นี่ไม่ได้ครับ เหวี่ยงครับ เราจะมาลองมาตะปูกันครับ มาตะปูครับ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เก็บไม้ก็ได้ จับเหวี่ยง เหวี่ยง เหวี่ยง จับแล้วก็เหวี่ยง 1 2 3 4 5 6 7 สามเหลี่ยม 8 เอาทำไมแม่งไม่โดนวะ หันไปหามันดิ เอามึงเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหม เล่นนี้กับกูใช่ไหม 1 2 อุ๊ย โดนแล้วครับ 1 โดนหรือเปล่า อ้าว ได้แล้ว นี่ เห็นไหม กระเทียม นี่ ได้แล้ว นี่ มันเพิ่งรู้นะว่ามันจับผงโยนได้ด้วยเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ครับ จับเวียงแล้วก็หายไป ช่างมันครับ เรากลับบ้านเรากันดีกว่า แล้วมันอัพเลเวลยังไงเนี่ย
มึงอยู่วงไหน
ทำน้ำพุได้ไหม น่าลงได้นะ แต่มันลงไม่ได้ไอเนี่ย โอเค โอเคครับ เอาละ part นี้เราก็ย้ายมาพื้นที่นี้แล้วนะครับ ผมขอหยุดไว้ก่อนก็แล้วกัน ไม่พึงประสงค์ด้วยละที่จะอัดเนี่ย โอเค ก่อนอื่น save ไว้ก่อนดีกว่า นี่ save ไว้ นะครับ ไปกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ